เฉย
มันโดด
ๆอ๋อ
ตาโอโย่เข้าครัววันนี้ค่ะ ต่อจาก EP ที่แล้วค่ะ ที่เราไปช้อนกุ้งแล้วก็ไปตลาดซื้อของมาค่ะ ทุกคนเนื่องจากว่าเรากลัวว่าคลิปจะยาวเกินไปค่ะ ทุกคนดูแล้วจะเบื่อค่ะ ทุกคนเราก็เลยตัดเป็น EP 2 EP นี้ค่ะ จากที่เราได้กุ้งมาแล้ว เราก็ซื้อเครื่องมาเลยค่ะพ่อใหญ่บอกว่าหนูพี่อยากกินผัดกะเพราเนื้อก็จัดไปสิคะพอเราล้างกุ้งเสร็จค่ะล้างไว้ก่อนค่ะทุกคน แล้วเราก็มาทำผัดกะเพราเนื้อเลยค่ะพ่อใหญ่ก็ตำพริกตำกระเทียมโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กค่ะเทน้ำมันใส่ค่ะ เอาพริกกับกระเทียมลงไปเจียวก่อนเลยค่ะทุกคน จากนั้นก็ใส่เนื้อลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็กินได้ทั้งวันค่ะทุกคนกะทำแบบว่ากินทีเดียวค่ะทุกคน <laughs> ไม่ต้องทำกับข้าวบ่อยค่ะทำทีทานหมดมื้อเลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นค่ะพ่อใหญ่เราก็ใส่ผงนัวเลยค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่ซอสหอยค่ะทุกคนสูตรใครสูตรมันเนาะแต่ละคนวิธีทำอาจจะไม่เหมือนกันค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลยจ้าพ่อใหญ่บอกว่ารอบนี้ไม่ใส่น้ำตาลเยอะนะ เพราะว่าภรรยางดกินเค็มมันหวานค่ะทุกคน
เก็บจะหมด
ก็เลยใส่น้ำตาลน้อยหน่อยค่ะทุกคน
น้ำปลา
นี่จ้ะขนาดใส่น้ำตาลน้อยแล้วนะเนี่ย <laughs> จากนั้นก็หยอดน้ำปลาใส่ลงไปเลยจ้า โซเละโซเละตัวลายตัวลายอะเนาะเนาะเนาะอะเนาะเนาะเนาะสุกได้ที่แล้วค่ะทุกคนผ่อนไฟเบาไฟน่าจะเป็นการเพิ่มไฟค่ะ ใช้ไฟแรงๆหน่อยค่ะทุกคน เชฟอานนท์เข้าครัวโชว์ฝีมือเองเลยค่ะวันนี้ หลังจากนั้นก็ใส่ใบกระเพราแต่เอ๊ะใบกะเพราทำไมแปลกๆดูไปดูมา โอ้ใบยี่หร่าพ่อใหญ่จับผิดค่ะ เป็นเยอะนะเนี่ยพ่อใหญ่จับใบยี่หร่ามาค่ะ <laughs> คิดว่าเจ้าของจับใบกะเพรามา แล้วยังจะมาเถียงเมียอีกนะว่าใบกะเพรากลิ่นใบยี่หร่าชัดๆค่ะ
ใบยี่หร่ากินแบบเนี้ยกะเพราไม่ใช่
แสดงว่าหยิบมาผิด
กะเพราอันเก่าอันนั้นหมดแล้วเหรอ
หมด
ที่เขาเก็บมาให้อ่ะ
ไม่เหี่ยวแล้ว
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่จานพร้อมทานเลยค่ะ แค่นี้กินหมดวันค่ะ 3 คาบค่ะ ทำผัดกะเพราเนื้อ แล้วก็กุ้งเต้นค่ะ หอมๆเลยค่ะ ทำใหม่ๆค่ะทุกคน น่าทานไหมคะ ผัดกะเพราใส่ใบยี่หร่า <laughs> พ่อใหญ่จับผิดค่ะทุกคน หลังจากนั้นพ่อใหญ่ก็มาเตรียมเครื่องที่จะทำกุ้งเต้นต่อเลยค่ะ ตอนแรกพ่อใหญ่ว่าจะทำกุ้งเต้นก่อน หนูบอกว่ายังไม่ต้องทำก่อนหรอก ผัดกะเพราก่อนแล้วค่อยทำกุ้งเต้น กุ้งเต้นมันต้องปรุงแล้วทานเลย มันจึงสิแซ่บจ้ะ พ่อใหญ่ก็เตรียมเครื่องเลยค่ะ หั่นซกเซ็กซกเซ็กซกเซ็กไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักแอมค่ะ แตงกวากับถั่วฝักยาว พ่อใหญ่ซื้อมาแอมค่ะทุกคน แตงกวางามๆเลยค่ะ ถั่วฝักยาวก็งามอยู่เด้ ผัดกะเพราก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วเราก็มีปลาสลิดทอดน้ำพริกถ้วยเก่าค่ะทุกคน ทำกุ้งเต้นเสร็จแล้วทะเดนหยิบมาสักสองหยุบมือค่ะ พอหายอยากค่ะทุกคน สดกว่านี้ก็ต้องไปกินในคลองแล้วล่ะค่ะ เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงเลยค่ะน้ำลายไหลค่ะ ทำเปรี้ยวสักหน่อยค่ะ
หอม
เน้นเปรี้ยวๆค่ะทุกคน ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกผง ใส่มะนาว น้ำปลา แค่นี้แหละค่ะ
ตักขึ้นมา
ส่วนผักก็จะใส่หอมแดง หอมไปเรื่อย แล้วก็สะระแหน่ค่ะพ่อใหญ่ใส่ประมาณนี้ค่ะทุกคน